โดย
<laughs> เป็นจังใดเป็นสาวรอบสองกับตอนรอบหนึ่งต่างกันอยู่บ่
ก็ต่างกันอยู่ โดย
<laughs> เดยรอบสองนี้มีลูกน้ำเนาะมือบ่
ทุกมือจะเป็นก็ ทุกมือ สามสี่
เออ
แต่มือเพิ่นบ่อันมีเวลาเพิ่นก็บ่ได้โทรมาบอกอ้ายเฮ็ดเวียกเด้อ
เดย โอ้ โดยกับสบายดีแล้วก็สวัสดีอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าสาวเต็มแล้ว อยู่ในบรรยากาศตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยประมาณบ่ายโมงกว่าแหละเนาะ ก็หลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาบ่ได้มาหาเพิ่นเนาะ ป้อ ต้นมังฮุงสาวเต็มพี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นตำมังฮุงเรื่อยแล้วนี่เนาะ <laughs> ใหญ่บ่ทานมังฮุงก็ได้ สบายดีพริกไทย
สบายดี
ใส่แม่ได้บ่ได้มาบ่
แม่บ่มา
เพิ่นเมื่อหรอบ่เมื่อทาแขกแล้ว
เมื่อไหร่
โอ้ มาดำหน้าซอยหน้าสาวเนาะ สบายดีเด้อสาวเต็ม
สบายดี
โดยป้าขึ้นนั่งเตียงพูดละคอยสิมีแนวถามจักเล็กจักหน่อยเนาะ FC คอมเมนต์มาหลาย สิมาถามสาวเต็มก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถามข้าวก่อนบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว เธอ กินข้าวเที่ยงกับหยังเด้มื้อนี้
กินข้าวแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อีกแล้วโอ้
โดย หาพื้นบ้านที่แกงหน่อไม้หาอารัก
อาหารลัก <laughs> มีพ่อแม่พี่น้องคน ว่าเอ้าไปสั่งคือพากันกินแต่หน่อไม้แท้ว่าซั่น <laughs> สาวเต็มคืองามกว่าเก่ามามื้อนี้ว้าบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว นางไก่ไฟได้เนี่ย
ยับเข้า
โอ้ เป็นยังไงนะดำแล้วหรอบ่
ยังทันแล้วบ่มีน้ำ
โอ้บ่มีน้ำแล้วพักผ่อนบ่
คน โดยพักผ่อน
โอ้ <laughs> เธอ ใช้ลูกสาวบ่ได้มาบ่บุญมีมื้อนี้
ลูกสาวบ่ได้มาไว้น้องสาว
ไว้น้ำสาวแต้มบ่
สาวแต่มเฮือน้
โอ โดย กินข้าวกับแกงหน่อไม้ว่าซั่นอาหารลักสาวเต็มพี่น้องเลยหาแถวห้วยนี่บ่
แม่น โดยเราหาทรัพย์แถวหวย
โอ
เพียงมีเนี่ย
้ ได้ยินข่าวเนาะคือว่ามีข่าวดีว่าซั่น <laughs> ได้ยินข่าวว่ามีแฟนแล้วว่าซั่นแม่นอยู่บ่สาวเต็มนี่ มีได้ยินข่าว ทาง หลายๆคนเนาะ ถามมาว่าสาวเต็มนะมีแฟนแล้วว่าซั่นโอ้ยหนุ่มไทยอกหักแล้วเพิ่นว่าหลายคนหั่นนะรถไฟชนกันเพิ่นว่า อันนี้กาแม่น้องมินตากับบ่ฮู้เด้อว่าตอบเพิ่นไปเนาะเพราะว่ายังบ่ได้ไปหาเพิ่นว่าซั่นนะ เป็นยังได้แหละสเต็มคือเพิ่นเว้าอยู่บ่
<laughs> ก็แม่นอยู่แต่ว่าแบบว่าก็คุยอีหยังเบิ่งใจกันไปก่อนหั้นนะ
โอ้กะคุยอยู่เนาะ
โดยก็คุยอยู่ว่าบ่คุยก็
โอ้คุยอยู่แต่ว่ายังแบบ คุยเบิ่งใจกันไปก่อนเนาะล่ะเนาะโอ้
โดย
เพิ่นอยู่จังหวัดใดเนาะ
แถบ อิหยังวะ ขอนแก่นเนี่ยบ่
เออ คนขอนแก่นหันบ่
โดย
บ่แม่นคนน่ะนะส่งคำขอให้มื้อนั้นบ่
แม่น
โอ้ไอเพิ่นหันบ่ไอเพิ่นใจหันบ่
โดย แม่น
โอ้ กะคุยอยู่แต่ว่าต้องคุยเบิ่งใจกันไปก่อนเนาะ
โดย
โอ้โดย คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิขึ้นมาซั่นบ่
แม่นเวลาสิขึ้นมาช่วงเข้าพรรษา
โอ้สิขึ้นมาลิ้นนำบ่
โดยสิขึ้นมาดินนำ
โอ้ เพิ่นสิขึ้นมาเที่ยวฝั่งลาวว่าซั่นเนาะ
แม่นสิมาเที่ยวพังลาว
โดย เจ้าบ่ธรรมดาได้นี่ โอ้ถือว่าหนมไทยนี่บ่ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ยสิขึ้นมา เที่ยวฝั่งลาวแล้วก็สิมาเยี่ยมยามสาวเต็มเนาะ
โดย
ก่อนเข้าพรรษาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยป้าโธ่ ถือว่ามีข่าวดีข้างใหญ่ได้นี่เนาะ จ้ะ เป็นยังได้ดีใจอยู่ว่าเจ้าก็ได้
ก็ดีใจอยู่
สิมีผู้มาเยี่ยมมายามเนาะ
แม่น
ก็มีหลายคนอยู่บ่ทักเข้ามาหลังจากที่ได้โทรศัพท์ใหม่นี่
ก็หลายอยู่แบบเพิ่นทักมาไอ้พวก FC แม่นเพิ่นทักมามาดินโทรมาว่าเป็นกำลังใจให้น้องเด้อสู้ๆเด้อเพิ่นว่านะ
โอ้ โอ้โดยก็แม่นแหละเนาะ
เพิ่นก็โทรมาดินนำ โดย
ทางแม่น้องมินตากะเพิ่นกะทักมาแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ให้กำลังใจสาวเต็มในเด้อว่าซั่นเนาะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
โดย โดย
<laughs> แล้วก็เป็นคนขยันว่าซั่นเพิ่นแบบมักสาวเต็มในแบบความเข้มแข็งหั้นนะ เนาะดำให้ดำหน้าแล้วก็มีเป็ดมีไก่เกลือเป็ดเกลือไก่เพิ่นแบบ มักความขยันขันสิว่าแล้วก็ได้ เป็นคนเข้มแข็งสาวเต็มนี่พี่น้องเลย เจ้า อันที่ว่าเพิ่นขึ้นมานี่เพิ่นขึ้นมาเยี่ยมมายามเนาะสาวเต็มเนาะ
โดยขึ้นมาเยี่ยมมายาม
โอ้ สมมติว่าเพิ่นสิมาขอเจ้านี่เด้สัน สมมติเพิ่นขึ้นมาเพิ่นสิมาแบบสะใภ้ขอเลยนี่เด้
ยังอยากได้แบบว่าอยากเบิ่งใจกันโดย
อยากลองคุยกันไปก่อนเนาะโอ้โดย
คุยกันไปก่อนหั้นนะโดย
เพราะว่าเฮาคุยกันก็ยังบ่ทันได้ฮอดเดือนเนาะคันสิว่าแล้วก็ได้
แม่นยังบ่ทันสอดเดือน
โดย
คุยเบิ่งใจกันไปก่อนหั้นนะ
ต้องคบ
ต้องสื่อสารเบิ่งกันไปเลยโด
แมนแมน <laughs> บางทีมาเห็นเฮาแล้วสภาพแบบนี้จักเพิ่นสิคิดจังใดเนาะ
ย แม่นจักเพิ่นสิคิดอีใดมันมาเห็นตัวจริงแล้วก็
บางทีก็ เห็นตัวจริงแล้วโอ้ หาทางกลับบ้านบ่ถือก็มีได้เนาะ <laughs> เพราะว่าคือเห็นแหละบ้านเมืองเฮากะเนาะเฮือนซานบ้านซองสาวเต็มกะคือว่าห้องน้ำก็ยังบ่ทันมีเนาะ
โดย โดยห้องน้ำก็มีตู้เย็นก็ยังบ่ทันมี
แม่นตู้เย็นก็ยังบ่มีได้พี่น้องเอ้ยสาวเต็มนี่ก็ได้เนาะ แล้วก็ ไฟฟ้าได้มีอยู่บ่
ไฟฟ้าก็มีอยู่แต่ว่ามันตายแล้วมันเหลือดอกเดียวตายก็ตายไปเลย
โอ้ดอกไฟ
โดนดอกไฟตายไปเลย้
โอ โดย มาเห็นสภาพสาวเต็มแบบนั้นและก็ปบพอแห้งแล้วเนาะหนุ่มไทย
สาวเราอกหัก
<laughs> เออสิให้สาวลาวอกหักแล้วบัดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นโทรมาคุยกับเจ้าหน่อยเพิ่นว่าจังใดเพิ่นก็แบบ มักแบบหยังสิบ่เพิ่นคุยกับเจ้านะ
โทรมากก็ว่าเอ้ยก็แบบว่ามักก็ว่า คุยก็คุยหลายอย่างเลย
โอ้คุยถามสภาพ
โดยแม่น
การเป็นอยู่นี่แหละเนาะ
แม่นการเป็นอยู่เป็นจังไดอยู่จังไดอันเนี้ย
โอ้ โอ้โดย
โดย
ก็คือทางสาวเต็มนี่ก็เพิ่นเป็นคนแบบเป็นตาแพงในพี่น้องเลยเนาะหนุ่มไทยก็หลายๆคนก็ ติดต่อให้แน่ว่าซั่นเนาะ <laughs> ติดต่อสาวเต็มให้แน่ว่าซั่นจังใดก็ แม่น้องมินตาก็บ่ฮู้นำเด้อแล้วก็มีแต่คุยเอาเองว่าซั่นมีแต่แบบนั้นแหละเนาะเพราะว่าความฮักนี่มันก็ขึ้นกับคนสองคนพี่น้องเลย สาวเต็มต้องคิดคักๆเนาะ
แม่นต้องคิดคัก
คันสิเอาคู่ครองอีกครั้งที่สองคันสิว่าแล้วก็ได้ สิเป็นนมไทยบ่หรือนมลาวก็ยาเนาะ
โดย
โดยฮะต้องคิดคักๆเพราะว่าคือสมัยนี้
โดย
มันก็อยู่ในโลกโซเชียลเนาะมันก็คนมันก็หลายรูปแบบอะนะ
แม่น
ก็คือตอนนี้ก็มีทางหนมไทยเข้ามาคุยนำกะแม่น้องมินตาก็ดีใจนำเด้อเนาะ
โดย
ก็จังใดก็ ลองคุยใจลองคุยกันไปเบื้องก่อนเนาะสเต็ม
โดยคุยกันไปก่อน
โดย
โดย
เพิ่นโทรมาทุกมื้อบ่
ทุกมื้อตะเว้นก็ ทุกมื้อ
เออ
3-4 ไหนมื้อเพิ่นบ่
โดย
มีเวลาเพิ่นก็บ่ได้โทรมาบอกอ้ายเฮ็ดเวียกเด้อโดย
โอ้ โดยเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีได้เพิ่นน่ะ
โดย แม่นเพราะว่า
<laughs>
มักยิ้มมักหวาน
ทางจังหวัดขอนแก่นเนาะไอ้เพิ่นใจเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดี
โดย โดย
แต่ก็ มีแต่อยากให้ทั้งสองคนแหละมาคุยเบิ่งใจกันไปก่อนเนาะ
โดย
ก็บ่อยากให้ภาพปุ๊บปั๊บเพราะว่า จึงได้ผัดคือว่าอะไรเนาะสภาพแต่ละคนก็ยังบ่ฮู้จักกันหั้นนะ
แม่นยังบ่เห็นกัน
<laughs> โดย
โดย
อ้าวสเต็มนี่ จักสิว่าจังใดเนาะ ขออนุญาตถามสเต็มอีกก่อนเด้อเนาะ สเต็มนี่หลังจากที่ มีทางทีมงาน YouTube มาถ่ายหลายๆช่องเนาะ ก็ได้รับการช่วยเหลืออยู่ว่าสเต็ม
ก็ได้รับอยู่
โอ้
FC ผู้ใจบุญหั้นแหล้ว
โดยเพิ่นก็ได้ช่วยเหลือเข้ามาหลายช่องทางอยู่เนาะ
โดย โดย
โดย <laughs> ก็คือ แต่ก่อนนี่ก็โทรศัพท์ใช้ก็บ่มีเนาะสาวเต็มเนาะโดย
โดยแม่น แต่เมื่อก่อนนี่ก็บ่มีโทรศัพท์ใช้
เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายเลยเนาะ
โดยก็สบายจักหน่อยโดย
ได้คุยนำ FC เป็นยังได้หลายอยู่บ่ FC ถ้าเขามา
ก็ได้อยู่ไปซ้ำอยู่ว่าง
<laughs> จนบ่ว่าง <laughs> โอ้โดย
โดยเพิ่นโทรมาดินนำหั้นแหล้ว โดยผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็โทรมาทักทายนะ
โดยแม่น
มี FC ทาง จังหวัดใดเนาะเมื่อวานนี่ ว่าสาวเต็มนี่มีแฟนแล้วว่าซั่นนมไทยอกหักเด้เพิ่นว่า <laughs> แม่น้องมินตาสิไปถามให้ก่อนเด้อว่าแม่นความจริงบ่ว่าซั่นเนาะ มาถามเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าคุยอยู่แต่ก็คุยเรื่อยๆไปเนาะสาวเต็มเนาะ
โดยคุยเรื่อยไป
โดย
โดย
ลองคบใจกันไปก่อนแต่ละคนก็ได้เพิ่นว่า
แม่น
ก็บ่ว่าแต่คนเดียวดอกเนาะ
โดยก็ได้โดย
โดย เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าแหละสาวเต็มแล้วก็เป็น หากก็เลิกลากับแฟนแล้วก็บ่ได้โดนปันใดพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ถ้าจะเอาแบบปึ๊บปั๊บก็ยั่น เจ็บซ้ำอีก
แม่นเจ็บซ้ำโดย
ครั้งที่สอง จ้าพี่น้องเลย เพราะว่า แม่ห้างบ้านแม่น้องมินตานี่ถือว่าหลายสมควรแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้ค่ะเนาะ สาเหตุหลักๆก็เนื่องมาจากความบ่เข้าใจกันในครอบในครัวนี่แหละเนาะ ก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือทาง แฟนของแต่ละคนนี่นะบางคนก็ แบบยังอยากลิ้นแบบนี้นะพี่น้องเลยเนาะยังอยากลิ้นอยากเที่ยวยังบ่อยากสั่งอยากซาพี่น้องเลย ก็เลยบ่เข้าใจกันเนาะคือสาวเต็มนี่ก็คือกันพี่น้องเลย
โดย แม่น
ก็เลยได้เป็นสาวรอบสอง
โดย
<laughs> เป็นจังใดเป็นสาวรอบสองกับตอนรอบหนึ่งต่างกันอยู่บ่
ก็ต่างกันอยู่ โดย
<laughs> โดยรอบสองนี้มีลูกน้ำเนาะ
แม่น
โดย
โดย
ตอนรอบหนึ่งได้มีแฟนหลายบ่เจ้า
ก็ธรรมดาบ่มีหลายปานใด
โอ้คือทรงสีหลายแท้ตอนรอบหนึ่งอะนะ
รอบหนึ่งก็มีแต่ก็บ่ปานใดหั้นนะโดย
อันที่อันนะ กับอันนะผัวเจ้านี่แบบคุยกันเองบ่หรือพ่อแม่หาให้
แบบคุยกันเองโดย
โอ้ขนาดว่าคุยกันเองยังปันไปกันบ่รอดเนาะ
โดยแม่น
ก็จังใดก็ถ้าว่าคนต่อไปนี่คือว่าอะไรต้องคิดทบทวนหลายๆครั้งเนาะสาวเต็มเนาะ
โดยโดย
พี่น้องเลย มานาสาวเต็มมานี่กับบรรยากาศเก่าพี่น้องเลยตอนบ่ายๆ สาวเอบ่ได้มาบ่มานี่
มา
โอ้อยู่ทางใดเนาะสาวเอ มาพี่เจ้านะ ทักทายสาวเอก่อนพี่น้องเลย เพราะว่ามาเมื่อก่อนนั่นก็ ถามไทยเพิ่นแล้วเนาะ ก็เป็นตารู้ตนสงสารได้สาวแอนี่ก็ได้พี่น้องเลยคุณ มาดับหน้าซอยเพื่อนตลอดแล้วก็ได้ อยู่หันก็ได้ โดยสบายดีเด้อสาวแอ
โดยสบายดี
เป็นจังใดคือได้ยินข่าวแว่วๆว่า มีหนมฝั่งไทยโทรหลินน้ำบ่
โดยแม่
อ๋อเธอ เจ้าก็มีโทรศัพท์อยู่บ่
โทรศัพท์เก่าน้อง
โอ้โดยเพราะว่ามีทาง FC เพิ่นก็ถามมาว่าสาวแอนี่มีโทรศัพท์ใช้บ่ว่าซั่นนะ
โดยใช้โทรศัพท์น้องมันอยากตายแล้วดอก้
โอ โดย
โทรศัพท์น้องใช้หลายปี
ซื้อเฟซได้ว่าจังใด
ชื่อเพชรก็คือสาวเราลืม
ผู้สาวเก่าที่เจ้าลืม
ผู้สาวเก่าที่เจ้าลืม
โดย
โดย
โอ้เข้ากันกับชีวิตเลยเนาะ <laughs> เป็นภาษาลาวบ่หรือภาษาไทย
โดย โดย ภาษาลาวเหรอ
เป็นภาษาลาวบ่
โดย
ซื้อเฟซบุ๊กกันได้
โดย
โอ้ มีรูปเจ้าเลยบ่
มีลูกกับลูก
กับลูกชายเนาะ
โดยไทยเฮียงกันกับลูก
พี่น้องเลยเนาะถือว่าบ่เหงาแล้วบ่เดี๋ยวนี้มี
บ่ได้เหงาแล้วตอนนี้
FC โทรคุยนำเลยเนาะ
โดย
แต่คือกันกับสาวเต็มพี่น้องเลย
โดย
หน้าสุพลนี่ก็สีใสๆขึ้นเลยเนาะ มีทางผู้บ่าวอันน่ะ FC ทางฝั่งไทยโทรคุยนำเนาะ
โดย
เธอ ถือว่าบ่เหงาแล้วตอนนี้เพิ่นว่ามีหลายๆคนโทรคุยหลินน้ำพี่น้องเลย
โดย
กินข้าวกับยังสะแอ
แกงหน้ำไม้
แกงหน่อไม้น้ำสาวเต็ม
โดย
ไผแกง
กระเต็ม
เป็นยังได้สีมือสาวเต็มมั้เนี่ย
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
โดย
กะคนงามแกงเนาะ
โดย
แซ่บคือเก่าเพิ่นว่า
โดย
เจ้าสิไปทางใดก็เว้ากันเมื่อกี้นี่
เพิ่นว่าสิไปทางหน้าสาวอาท่า
โอ้สิไปหลินน้ำสาวท่าบ่
โดย
โดย
โอ้โดย
สิเป็นสาว
โอเคพี่น้องเอ๋ยกะสิประมาณนี้เด้อมื้อนี้เนาะมาคุยน้ำสาวเต็มกะหลายนาทีสมควรแล้วพี่น้องเอ๋ย กะสิได้ขอขอบคุณน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม จึงใดกะมา ยินดีน้ำสาวเต็มเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีแฟนพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็เลยตอบว่ามีอยู่เพิ่นว่าเนาะ
โดย
มีอยู่แต่ว่ายัง
คุยกันไปก่อนเบิ่งใจกันไป
เอาคุยกันไปก่อนเนาะทางนมขอนแก่น พี่น้องเอ๋ยนมขอนแก่นแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางกรุงเทพเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็เพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีพี่น้องเอ๋ยจังใดก็เอาใจช่วยทั้งสองคนเนาะ ก็ลองคุยกันไปก่อนอย่าฟ้าวปึ๊บปั๊บ <laughs> จังใดก็สองคนยังบ่ทันเห็นกันเด้เนาะเห็นกันแต่ในโทรศัพท์แล้วก็ในคลิป
โดย
ถ้าเห็นกันแล้ว หันหลังใส่กันแล่นโป๊ะแห้งเลยเนาะ <laughs> จังใดก็สู้ๆเด้อเนาะมาฮอดนี่สิได้ขอจบคลิปก่อน สบายดี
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 โดย